สวัสดี เพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ช่วงนี้แอดก็พยายามตระเวนนิดนึงนะครับก็พอมีเวลาว่างนะครับ แต่แม้ช่วงนี้หน้าหนาวก็ <laughs> คนไม่ค่อยฝันนะครับเนาะ อ่ะยังไงก็ต้องขออนุโมทนานะครับแล้วก็ ขอบอกบุญด้วยแล้วกันนะครับเนาะจากนี้ไปถึงงวดสิบเจ็ดมกราคมหกแปดเนาะ ก็ตอนนี้กำลังบูรณะซ่อมแซมเมนเนาะครับเนาะ ยังไงก็บอกบุญเพื่อน เอฟ ซี นะครับแล้วก็อนุโมทนาสำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่ได้ช่วยมาแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าสองงวดนี้ก็ช่วยซ่อมบำรุงเมนไปก่อนนะครับเนาะ ส่วนโบสถ์ก็น่าจะใช้เวลาอีกปีหนึ่งนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะคิดว่าน่าจะแล้วเสร็จหรือไม่ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็และก็ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับน้าเทคนะครับได้ข่าวว่าฝันดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันแกฝันว่ายังไงนะครับ สวัสดีครับยายเทค
สวัสดีจ้า
โอ้โหไม่เจอกันนานเลยเนาะ
จ้า
โอ้โหตรงนี้ จริงๆที่เดิมทีเดียวนั้นเป็นเป็นทางที่เดินมาจากปราสาทเนาะ
จ้าจากปราสาทไปโรงเรียนจ้ะ
เออหลังโรงเรียนก็จะเป็นสระ
จะเป็นสระโบราณจ้ะ
หนองหงเนาะ เป็นสระโบราณก่อนเนาะ
จ้ะเป็นสระโบราณ
โอ้ แล้วก็เป็นสระใหญ่เหมือนบารายเลยเนาะ
ค่ะ
เออ
ของโบราณแต่ก่อน
เอออันนี้มันเหมือน
ของปราสาทจะเดินจากนู่นมานี่
เออ
จ้ะ
เป็นทางตรงไปเลยเนาะ
ทาง
หลังจากงวดที่แล้วงวดที่แล้วฝันว่ายังไง
เมื่อมวลที่แล้วก็บอกว่าสองสอง
ย้อนนิดนึงครับ เสียงอย่างนี้เลย
จ้ะเสียงผู้ชายอย่างนี้แหละ
อืม
แต่มันมาออกสองหนึ่ง
อ๋อ
พอดีพอกำลังซื้อหวยอยู่พอดี
อืม
ก็หลานวิ่งไปจับลอตเตอรี่ให้สองใบ
หลานที่เป็นเด็กพิเศษนะ
เด็กพิเศษจ้ะเป็นเด็กดาว
อ๋อ อ๋อไปหยิบลอตเตอรี่ให้สองใบ
จ้ะแล้วก็ดีใจ
เออ
อืมเขาก็ตบมือตบมือก็ดีใจ
โอ้ ก็เลยได้สองใบ
จ้ะ
อ๋อแต่ฝันว่าได้สองสอง
ได้สองสอง
อืม
ลูกสาวก็สองสองเหมือนกันได้ได้ด้วยกันจ้ะ
เนาะ อืมไอ้วันนี้ฝันว่ายังไงครับน้าเจ๊ก
ก็ฝันเหมือนเสียง ผู้ชายเหมือนเดิมจ้ะ
คนเดิมไหม
คนเดิมจ้ะ
อ๋อ
เขา
ไม่อ๋อเห็นเห็นรูปร่างไม่เห็น
ไม่เห็นจ้ะ
อ๋อ
แต่เสียงเสียงเดิม เหมือนเขาเดินผ่านน่ะ
อ๋อ
เขาจะตะโกนบอก ตะโกนเสียงดังมาก
อ๋อ อ๋อลักษณะเหมือนเดินผ่านที่
จ้ะไป
ไปสระโบราณ
ไปสระโบราณจ้ะเหมือนทางเดินของแกเหมือนแกจะปิดหรือเปล่า
เออเออ โอ้เขาปิดประตูปิดเอ้ยปิดกำแพงเนาะ
เขาปิดประตูตรงนี้กำแพงจ้ะ
น้าเทคผมถามอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้าฝันน่ะว่าว่าเขาพูดอะไรเมื่อก่อนในสระโบราณเนี่ยโบราณเขาบอกว่าคนคนเก่าแก่เขาบอกว่าถ้านกบินผ่านนี่ร่วงนะ
ใช่
เรื่องจริงเลยเหรอ
พี่ก็พี่ก็ยัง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 เจอเลยพี่ยังเกิดทันนะ
เหรอ อ๋อทัน
ทันแล้วก็ทางนี้ก็ทัน
คือคือพูด
ก็หาบน้ำ
อ๋อ
แต่ก่อนศักดิ์สิทธิ์สระแต่ก่อนใหญ่มากเขาถมไปมันเหลือเล็กหน่อย
เนาะ อืมวันเวลาเนาะ
จ้ะ บางเวลา
อืมแล้วยังไงครับเข้าเข้าฝันเลยว่าอ๋อแล้วก็
มันเรียกตะโกนบอกอย่างเงี้ยเสียงดังมาก
เหรอ
จ้ะอย่าเหมือนให้เราได้ยินอ่ะ
เออ
จ้ะ
ตะโกนจากนอกบ้านเข้าไปในบ้านหลังนี้
ใช่ใช่
อืมที่เรานอนอยู่
เหมือนตื่นเลยอ่ะ
เหรอ
จ้ะตกใจ
อืม
เอ๊ะ อะไรวะ ตกใจ
อืม
เหมือนปลุกเราให้ได้ยินอ่ะ
ให้
บอกว่าเก้าหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
ก็จำได้ประมาณตีสี่อ่ะ
อืม
จ้ะเลยไปซื้อลอตเตอรี่นี่ไปซื้อลอตเตอรี่เลย
อ๋อ
จ้ะ
ตะโกนเสร็จแล้วยังไงก็เงียบไปเลย
เงียบไปเลย
เขาได้พูดอะไรย้ำไหม
ไม่
เหรอ
ไม่ย้ำผ่านไปเลย
ซึ่งตรงนี้คงไม่มีใครเดินผ่านแน่นอน
ไม่มี
เพราะอืม
ก็เสียงก็เสียงเก่าๆที่เคยฝัน
อ๋อ
จ้ะ เสียงผู้ชาย
คนเดิม
คนเดิม
อืมอ่ะเดี๋ยวขอดูลอตเตอรี่นิดนึงครับและเอาหลังจากซื้อลอตเตอรี่ฝันอะไรนะเจ๊
จ้ะ ฝันเห็นแต่ผี
เห็นผี
จ้ะ
เหรอ
แต่แต่ตามตามธรรมดาเห็นผีอย่างนี้ว่ามีโชคนะ
อ๋อ
เหมือนฝันเห็นพี่ผัวตายอย่างเงี้ยผีญาติที่เสียไปแล้ว
อ๋อคนที่เสียชีวิตไปแล้ว อืม
หลังจากซื้อลอตเตอรี่ก็ฝัน
อืม
ว่าถูกรางวัลที่สี่ดีใจจนนี่ ว่างี้
อ๋อมีคนบอกว่าเราถูกรางวัลที่สี่เดี๋ยวขอดูแอดซูมนะเพื่อน
ใช่
เอฟ ซี นะ
จ้ะ อ่า
อ๋อเดี๋ยวนะเออ อ๋อนี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะอืม อ๋อคือในนั้นเหมือนคนเยอะไหมที่เขาบอกว่าเราถูกรางวัลที่สี่
คนเยอะอยู่ ก็ดีใจจนตื่นละ
อ๋อ อืม
จ้ะ
อ๋อ แต่ไม่รู้ว่าก็เราซื้อแค่นี้เนาะ
ซื้อแค่นี้แหละ
อืมอืมอืมอ่าโอเคครับ
จ้ะ
อ๋อ อืมโอเค
อืม
อ๋อแค่นี้เนาะนะเค้ก
จ้ะ
อืม
ก็ฝันแค่นี้
ก็ถือว่าตัวเดียวเลยโดดๆอืม
ตัวเดียวจ้ะ
อ่ะ อ่ะยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ เก็บไปพิจารณาดูเนาะ
จ้ะ
ว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับเนาะ
จ้ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับนัทเทคนะครับงวดก่อนฝันว่าเขามาตะโกนมาบอกแบบนี้
จ้ะ จ้ะ
สองสองแต่ออกสองหนึ่ง
สองสอง ออกสองหนึ่ง
งวดนี้มาบอกเลขนี้นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออก อ่าตรงหรือว่าจะออกลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนัทเทคนะครับสวัสดีครั
จ้ะขอบคุณ เอฟซีทุกคนจ้า
บ